สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องเขยไทยสะใภ้ลาวมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแนวกินแลงเนาะจ้ะเนาะ หมกปลาซิวหมกหม้อมื้อนี้บ่มีใบตอง เป็นหมกหม้อเนาะจ้ะเนาะ
อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้บาวโบ้โซล่าเสียงแค่ลาวเขยไทยสะใภ้ลาวพี่น้อง
ใส่บักพริก
เดี๋ยวกินแรงมื้อนี้ โอ้หมกปลาซิวหมกปลาซิวพี่น้อง
หมกปลาซิวจ้ะ ใส่พริกก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ใส่ เอาเดี๋ยวคน
จังซี่เลยวะ
แม่นจ้ะเดี๋ยวคนคนใส่กัน
ผักหอม
ผักหอม ผักอีตู
อ่า
ใบแมงลัก ถ้าภาษากลางกับใบแมงลัก
โอ้มื้อนี้ก็ได้กินแนวแซ่บพี่น้องมื้อนี้พี่น้องหลังจาก ว่างจากเวียกว่างจากงานพี่น้องเลิกเวียกเลิกงานมาแล้ว จัดเมนูมื้อนี้
ผงชูรสจักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ผงนัว
แต่ว่าใส่พอประมาณ เดี๋ยวหัวหลุด
ใส่หยังก็
แล้วก็ปลาแดกปลาร้าบ้านเรา
ปาดปุกปลาแดกก็คือจัง มันบ้านเลยนะปุกปลาแดกก็ได้
เนาะ
เอาใส่ไป ไปกินได้บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
กินได้แซ่บ
<laughs> จังว่าหลายหลายๆคนก็ถามว่า อยากเห็นบ่าวโบ้กับสาวพลอย เขยไทยสะใภ้ลาวกินข้าวยามมื้อแลงว่าซั่น
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
ซ้ำนี่
ส่ำนี้ละง่ายๆ
เอาไปจังได๋ต่อวะทีนี้
เอา ข้างหม้อ
เอาไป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 
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
ยังดิบๆอยู่บ่เนี่ย
ยังดิบๆอยู่
เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้เมนูหมกปลาซิวพี่น้อง
คนใส่กันแล้วแล้ว
ใส่
ตั้งไฟอ่อนๆหมกหม้อ
ใส่ใส่ไปเบิ่งดู
นี่จ้ะหมกหม้อ
เอาเดี๋ยวถ่าจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
ถ้าจะคราวถ้าจะคราว
สุกยังเนาะ ว้าวว้าวว้าวโอเคโอเคโอเคไปยกไปเลยมาที่นี่
ปิดแก๊สก่อน
หาปิดแกนก่อนหิวข้าวแห้งแล้ว
เทใส่ถาดได้เด้อ
พุ่นแล้วยกไปข้างในพุ่นแล้ว ยกไปตักข้างในพุ่นแล้ว
เอาได้ได้ได้สั่น ไปสั่น ยุ่งยุ่งยุ่ง ไป
เอามามา ตักเลยปลาซิวมาที่นี่
มามามาหมกปลาซิว
ข้าวเหนียวร้อนๆมานี่พี่น้องย่างมาแรกกินข้าวกัน เดี๋ยวติ๊กจ่อย มีแกงเห็ดพี่น้องเลย
เทเลยเด้อ โอ้ยหมอกระดำซะ เอา เททางนี้เททางนี้
ผมเยอะอ่อนหอน บรรยากาศยามมื้อแลงเลิกงานพี่น้องเขายามค่ำมื้อนี้ลูกชายก็กินข้าวแล้วนั่งอยู่มุมพุ่น โอ้ เต็มถ้วยเลยวะฮะ
เต็มถ้วย
ลองดู
เอากันเด้อ
มาพี่น้องมา
มาเด้อกินนำกัน โอ้หอนหอน
ฮ้อนๆพริกโดด เต็มถ้วยเลย แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง ปลาซิวได้มาใส่
ฮะ ไปสอนเอาอยู่ตลาดนัด
<laughs> แกงเห็ดยังไง
แกงเห็ดฟาง ใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงมาเลย
อืม ของเหนียวกับย่องลาง ตัวใหญ่เนี่ยเนาะ บักพริกคือบุกไปเผ็ดป่ะ
มันบ่แก่ปานใดนี่หน่วยแดงๆ เอามันนี่เบิ่ง เมนูง่ายๆแต่หากินยาก
แม่นอยู่
มาเฮ็ดงานกรุงเทพถ้าบ่ซื้อเขาก็บ่ได้กิน บ่คือบ้านเรา
หาน้ำตรงไหนตรงหน้า
แม่น
อาจจะบ่มีราคาซ้ำถ้าอยู่บ้านนอก ผักหวานไข่มดแดง
ผักหวานไข่มดแดง อยากกินมื้อนี้ก็เลย จัดสองเมนู
แกงนะ
หืม
แกงครับ
แกงเห็ดฟางใส่ไข่ มดแดงใส่ผักหวาน
ผักหวานอะไรเสือเอาเนี่ย
เลยซื้อเอาซุอย่างซุแนวน่ะของบ้านเรา
ข้าวเหนียวตุ๋ยเลยแหละ เป็นสามสี่หน่วยแล้ว อืม ขอกล่องหนึ่ง แซ่บเลย
จางบ่
ไม่ได้กินต้นแล้ว
จางบ่
กินเข้มไรกับบ่ค่อยดี
หิวแฮงน้ำบ่ทันได้แห้งหม้ออยู่ฟ้าว
มันสิเปื่อยแล้ว มันสิเปื่อยแล้วไอตัวปลาซิวอะไร
<laughs> มีน้ำออกจักหน่อยโอ้
อืม อันนี้ แซ่บอยู่ ซื้อเขาก็แพงนะเนี่ย
โอ้ถ้าซื้อเขาถุงหนึ่งก็หลาย หลายร้อยอยู่เด้จั่งซี้
ผักอีตู
อืม
สดน้ำแกงเห็ด บรรยากาศของเซาพี่น้องยามมื้อแลง เปิดไฟกินข้าวแลง คือบ่เผ็ดดอกพริกเลย
กินด้วยแดงๆกินด้วยสมๆด้วย ลอง ลองเลยสมๆมึง
บ่ อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มด้วยกัน
อืม สองคนกิน
พอไว้อ้วนกินมึงปื้นเจ้า
ถ้วยบักไง อืม
เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ไว้อ้วนกินมื้ออื่นเช้า
แซ่บอยู่ แกงเห็ดก็แซ่บ
ขออนุญาตใส่มือเลย
แกงเห็ดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อูบะอ่าอูบะซิวบ่
อูปลาซิว
อูบะซิวก็แซ่บ อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วขอลาลงก่อนแล้วบัดนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องฝากให้พี่น้องเขยไทยเขยไทย
เขยไทยสะใภ้ลาว
สไปล่าวพี่น้องกินข้าวยามมื้อแลงมื้อนี้
จ้ะ
ขอ ขออนุญาตลาพี่และน้องไปสมีไปสมีแล้วพี่น้องอย่าลืม ก่อนจาก
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
เขยไทย
สะใภ้ลาวด้วยนะจ๊ะ
นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบาย